รีวิวตะกร้าหัดยืน เอ้ยไม่ต้องเสียตังค์ตะกร้าผ้านี่แหละ <laughs> อ่ะ คนนี้ไหนเขาบอกว่าพี่เลี้ยงบอกว่าชอบเต้นป่ะลูกอาศัยนิ่งนะอาศัยเต้นมือตึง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  มันต้องเปิดเพลงเนี้ยเปิดเพลงพี่อุ่นอิงให้เต้นแล้วเนี่ย จริงตึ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 งเดี๋ยว เดี๋ยวติ้งนางนายติ้งนางนายติ้งนางนายนายนาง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 นาย อ่ะ เอ๊ตะกร้าหาติกระเปลี่ยนเว้ย ติ้ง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 เห็นปะ ได้ยินเสียงเพลงอะไรเนี่ยติ้ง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 เอ๊ะเลือดพอแห้งๆตึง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 เอ้ยมือแปะแปะเอ้ยตบมือ อ่ะไปโรงเรียนได้แค่ อาทิตย์เดียว3-4 วันเนี่ยตบมือแปะแปะดังแปะแปะเลยว่ะ เก่งเถอะว่ะ แปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะอ่ะตึงติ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 ง อ่ะติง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  ชะส่งเสียงหน่อย อ่ะส่งเสียงหน่อยเร็ว อ่ะขอเสียงหน่อยเร็ว เอ๊ยืนเองเอ๊เก่งเถอะวะเอ๊ะเอ๊พ่อยืนเองยืนเองยืนเอง ยืนเองตบมือเอ๊เพิ่นรู้ว่าเพิ่นต้องจับแล้วเนี่ยเก่งใช่ปะ เออเพิ่นยืนเอง เพิ่นยืนเองเพิ่นแล้วเพิ่นตบมือเพิ่นตบมืออันนี้เพิ่นสิล้ม เพิ่นสิล้มมันก็กลับมาจับ
ติงนางในติงนางในติงนางในนางใน
อุ้ยเพิ่งเถอะเสียงตบมือดังแปะแปะพี่น้อง นะ ตบมือดังแปะแปะนะ
แปะดิ
เสีย ว้าวใครคนเก่งวะ ใครคนเก่งวะ ทำไมมันเก่งอย่างนี้วะ ทำไมเออนั่งลงเออถ้าเหนื่อยเหนื่อยก็นั่งลงเหนื่อยก็นั่งลงเออ เหนื่อยก็นั่งลงก่อนนะคะ
นั่งลงลุกขึ้นได้ไหมเนี่ย
เหนื่อยก็เหนื่อยก็นั่งลงก่อน เหนื่อยก็นั่งลงก่อนเตะ เตะ อะเตะ อะเตะ อยากลุกเหรออยากลุกเหรอเอาพ่อพาหน่อยพาลุกหน่อย อะเตะ พ่อพาลุกหน่อย เล่นอะไรนะได้อะไรเล่น แต่ถ้ามันจะปวดขาไปรุนนั่งแบบนั้นนะลูก มันไม่ได้ยืดไม่ได้ยืดขานะมันจะปวดขาไหมคะ อ่ะตึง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  ตึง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 สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวหนูมาเดินให้ดูใหม่นะคะหนูมายืนให้ดูใหม่นะคะสวัสดีค่ะ